สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้มิ้นสิพาไปสวนค่ะ พอดีมิ้นจะไปเก็บผักกวางตุ้งค่ะ อยู่สวน พอดีปลูกไว้แต่ปีก่อนค่ะ มันเลยเหลืออยู่แปลงเดียว มิ้นก็ไปเก็บหลายรอบแล้วจ้า ก็เหลือพอได้เก็บอยู่จ้า มื้อนี้มิ้นก็เลยว่าสิออกไปเก็บมาค่ะ เก็บผักกันเลยจ้า มิ้นมาฮอดสวนแล้วค่ะ มีแต่ยอดงามๆ ค่ะ เก็บหลายรอบแล้วมันก็ป่งใหม่เรื่อยๆ อะค่ะ จ้า ก็เก็บไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ว่าสิเก็บจนว่ามันหมดยอดที่ป่งใหม่อะค่ะ ย้านมันแก่ก่อน อันนี้ใกล้สิแก่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นดอกแล้วเนาะ ก็เหลืออยู่บ่หลายนะจ้ะ เด็ดออกมันก็ป่งใหม่ป่งใหม่ แต่มันใกล้จะหมดยามมันแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้มันหนาวอยู่จ้า เริ่มปลูกผักบ่ทันได้ได้เลย อากาศมันเย็นๆ อยู่ค่ะ แต่คิดว่าประมาณเดือนหน้านี่ล่ะจ้ะ น่าจะปลูกผักเริ่มปลูกได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็เตรียมแปลงไว้หมดแล้วล่ะค่ะ ยังเหลืออยู่จ้ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ เลยค่ะ คิดว่าจะบ่มีแล้ว พอดีก็เลยออกมาเบิ่งค่ะ ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้มิ้นว่าสิเอาไปลวกไว้ถ้ากินกับซอสนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ว่าจะเฮ็ดข้าวผัดให้ยายค่ะ เฮ็ดข้าวผัดข้าวใส่ผักกวางตุ้งนี่ล่ะค่ะ ผัดให้ยายกินค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เลยค่ะ จนกว่าจะหมดแหละ แต่ก็ได้หลายเติบแล้วค่ะ ป๊าด เก็บแล้วก็ยังเหลืออีกหลายอยู่ค่ะ มันอดใจบ่ได้ค่ะ ต้องเก็บ เก็บ เก็บ เก็บให้มันหมดเลย <laughs> มีแต่ยอดงามๆ เก็บไปก็เพลินจ้ะ เก็บแล้วบ่อยากหยุด <laughs> ใกล้ละ ใกล้หมดแล้ว <laughs> เล็มไปจนใกล้สิหมดแล้ว ตอนแรกนึกว่ามันจะตายไปกับหิมะแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าพอหิมะหมด มันก็ป่งขึ้นมาใหม่ค่ะ ญี่ปุ่นเขาจะเอิ้นผักอันนี้ว่านาโนฮานะค่ะ ผักกวางตุ้ง ยอดอวบอวบ เบิดยังเนี่ย ใกล้ละ ป๊าด ยังเหลืออยู่ <laughs> ย้านมันแก่ก่อนค่ะ เก็บไปเลย เก็บไปหลายๆ เลย <laughs> เก็บแล้วก็ยังเหลือหลายอีกคือเก่าอยู่ เก็บเพลินเลยจ้ะ เบิดบ่เป็น <laughs> เก็บแล้วเก็บอีกหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แปลงเดียวก็เก็บจนแบบ จนกินจนคุ้มเลยล่ะค่ะ แปลงเดียวมันหลายเนาะ น่าจะพอแล้วล่ะจ้ะ มันหลายแล้ว เก็บเพลินเลยจ้ะ เอาใส่ถุงก่อน โอ้ ได้หลายแล้ว พอส่ำนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงอาซาสุกิ มันคล้ายๆ กับต้นหอมนี่ล่ะจ้ะ บ่รู้ว่าอยู่เมืองไทยเขาเอิ้นอิหยังค่ะ มิ้นว่าสิเก็บไอ้ใบมันเอาไปใส่ก้อยปลาทู ใส่ป่นใส่แจ่วจั่งซั้นล่ะจ้ะ คล้ายๆ กับต้นหอม แต่ก็บ่แม่นต้นหอมค่ะ บ่รู้เขาเอิ้นอิหยังค่ะ รู้จักแต่อยู่ญี่ปุ่นเขาเอิ้นอาซาสุกิ <laughs> กำลังงามเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นกระเทียมค่ะ ต้นกระเทียมปลูกไว้แต่ปีก่อนคือกันค่ะ นี่ล่ะค่ะ แปลงที่ปลูกไว้แต่ปีก่อนก็มีสามแปลงนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงของกระเทียมค่ะ พอดีมิ้นเข้าบ้านมาแล้วค่ะ ก็เลยมาลวกผักแล้วค่ะ ลวกผักเฮ็ดกับข้าวให้ยายค่ะ ลวกผักที่ไปเก็บมาล่ะค่ะ ผักกวางตุ้ง มักกินผักค่ะ สดๆ ใหม่ๆ จากสวนเลย อันนี้มิ้นก็มาหั่น หั่นแบบนี้อะค่ะ เอาไว้ถ่าเฮ็ดข้าวผัดให้ยายค่ะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ถ่ากินกับซอสค่ะ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยค่ะ มิ้นตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ อันนี้จะเฮ็ดข้าวผัดแบบญี่ปุ่นให้ยายค่ะ ข้าวผัดผักค่ะ อันนี้ก็เป็นมิโซะค่ะ เราก็ใส่มิโซะลงไป มิโซะ แตะให้มันละลายกับน้ำมันค่ะ อันนี้จะเป็นมิโซะของญี่ปุ่นค่ะ จะขาดมิโซะบ่ได้ค่ะ เฮ็ดหยังก็เป็นน้ำซุปเป็นหยังก็ใส่มิโซะอันเนี้ยค่ะ ที่เฮ็ดมาจากถั่วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไอ้ผักที่เราหั่นไว้อะค่ะ อันนี้ผักกวางตุ้งเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนเข้ากันดีอะค่ะ ให้เข้ากับมิโซะค่ะ คนไปเรื่อยๆ เลยค่ะ อันนี้ก็ใส่ผงนัวค่ะ แล้วแต่เฮามักเลยค่ะ แล้วก็ใส่ดาชิค่ะ ใส่ผงดาชิ ผงดาชิที่เฮ็ดจากปลาค่ะ เฮาก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เฮาก็กะๆ เอาล่ะค่ะ แล้วแต่ความชอบของคน ถ้าใส่มิโซะหลายมันก็จะออกเค็มๆ อะค่ะ เฮาก็ใส่พอดีพอดีกับที่เฮาจะผัดนะคะ จากนั้นมิ้นก็ไปตักข้าว แล้วก็เอาข้าวสวยอะค่ะ เอาข้าวสวยมาลงค่ะ เอาลงใส่ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันหมดอะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ คนญี่ปุ่นเพิ่นก็มักกินแบบนี้อะค่ะ เป็นกับข้าวที่เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ มันก็แล้วแต่ละบ้านคือว่าล่ะค่ะ แต่ละบ้านกินแบบใดค่ะ แต่ว่าบ้านยายนี่จะอยู่แถวๆ ชนบทค่ะ เพิ่นจะกินอาหารแบบแต่ละหม่องแต่ละภาคมันก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่เฮือนไผกินจั่งใด แล้วแต่ภาคกินจั่งใด ก็คือจั่งบ้านเฮา อีสานเหนือจั่งซี้ล่ะค่ะ บางทีกับข้าวอาจจะบ่คือกันค่ะ แต่อันนี้เพิ่นก็กินแบบนี้อะค่ะ นี่ค่ะ วิตามินสูงค่ะ นี่ค่ะ มิ้นก็ผัดแล้วแล้ว อร่อยแซ่บค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกผักกวางตุ้งค่ะ นาโนฮานะ พอดีมิ้นไปย่างเล่นมาค่ะ บรรยากาศดีค่ะ แดดดี อันนี้ไปตอนค่ำๆ ค่ะ อากาศเย็นๆ จักหน่อย ไปย่างเล่นค่ะ มื้อนี้คลิปนี้ก็มิ้นก็ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มิ้นแหน่เด้อค่ะ มิ้นก็เพิ่งเปิดค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ